สวัสดีครับผมนิวนิสสันนะครับผมที่ปรึกษาการขายนิสสันชอยละวันสาขาสายานะครับ วันนี้ผมพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมโปรโมชั่นนิสสันอเมร่านะครับผมลูกค้าที่สนใจนิสสันอเมร่าและกำลังมองหาโปรโมชั่นดีๆอยู่นะครับผมเดือนนี้คลิปนี้ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันที่อยู่กับผมนี้นะครับเป็นนิสสันอเมร่า ปี เอ็ม วาย ยี่สิบสองนะครับผมรุ่น SportechX นะครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกภายในนะครับว่า ข้างนอกเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงนะครับผมแล้วตอนจบผมจะมีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้าเด็ดๆแน่นอนครับผมไปชมด้านนอกด้านในกันก่อนเลยครับผม มาถึงโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจนิสสันอเมร่าเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับหนึ่งคือในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้านะครับดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับผมสองคือในเรื่องของแพ็กเกจขับสบายหายห่วงให้ลูกค้า ห้า ปีนะครับผมฟรีในเรื่องของตัว Safe Safe Platinum นะครับให้ลูกค้า ห้า ปีนะครับผมขยายการ warranty ให้ลูกค้าเป็น ห้า ปีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ roadside service ให้ลูกค้าเพิ่มเป็น ห้า ปีนะครับผมลูกค้าออกรถรุ่นนี้ไปแล้ว สบายหายห่วงในเรื่องของการบริการหลังการขายแน่นอนครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับสามารถทักหาผมได้ที่ช่องทางเบอร์โทรครับผม ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม สอง สี่ สอง สี่ หก ครับผมหรือเข้ามาหาผมได้ที่นิสสันชอยละวันสาขาศาลายานะครับผมยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นหรือต้องการของแถมอื่นๆยินดีครับผมยินดีแถมให้ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยครับโปรโมชั่นดีๆสำหรับคลิปหน้าจะมีโปรโมชั่น รถรุ่นไหนมาฝากติดตามด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ